ผมชื่อนายจักรพันธ์หลักคำเป็นคนอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับอายุ สี่สิบสาม ครับขับสามล้อครับผมวันที่เก็บกระเป๋าได้ประมาณตีหนึ่งกว่าๆหรือตีสองเนี่ยนะครับก็เวลาก็ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ผมมาเจอกระเป๋าตกอยู่ตรงกลางถนนเลยครับ เขาดีใจเลยครับเขาบอกว่าเงินเขาอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น แต่เขาใช้อะไรออกไปก็เหลืออยู่ประมาณ หกหมื่น กว่าก็ตรงกับจำนวนที่ผมเก็บได้พอดีครับไม่คิดจะอยากได้ครับเพราะว่าผมก็เคยทำหายเหมือนกันเคยเสียดาย เงินมันก็เป็นจำนวนเยอะเอามาใช้เป็นส่วนตัวก็ใช้ได้ครับแต่ว่าเป็นของของเขานะครับคิดอย่างเดียวก็ไปคืนเขานะครับไม่ใช่ของตัวเองยิ่งทุกข์ใจเลยเอาของเขามาเอามาใช้ก็ไม่สบายใจนะครับ สอนลูกก็ไม่ต้องไปหยิบของคนอื่นนะครับถ้าไม่ใช่ของตัวเองก็สอนลูกอย่างนั้นนะครับถ้าไม่ใช่สิ่งของตัวเองไม่ต้องไปเก็บ ไม่ต้องไปหยิบของเขาก่อนจะเอาของคนอื่นต้องขออนุญาตลูกชายเขาก็ดูในในคลิปสวพเก้าหนึ่งก็บอกเขาว่านี่แหละเวลาเก็บของคนอื่นได้ก็ทำเหมือนพ่อเอาไปคืนเขาอย่าไปเก็บเป็นของตัวเอง ก็สอนลูกไปอย่างนั้นนะครับความซื่อสัตย์ก็ถ้าเกิดทำดีก็ได้ผลตอบแทนกลับมาดีนะครับ